แงะ เด็ดอีก เอ้าเมื่อกี้คาไปเลยเหรออะโถ โอเคครับผมมาปาบเขาให้ <coughs> มารับไปโอเคอัพเลือดให้ก่อนแป๊บนึง <laughs> อุตส่าห์จับมา ตายง่ายๆนี่ไม่ได้เนี่ยมาครับโอเคเรามาดูกันว่าเดี๋ยวจะมาทดสอบสมรรถภาพของเจ้ากบน้อยตัวนี้กันตัวไหนดีนะตัวไหนดีนะ เอตัวนั้นอะไรนะอุ้ยเคนโต เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้กระโดดสูงจัง สูงมากอะ่ะ ยังไม่ทันได้นี่ออกวิ่งเลยอันนี้ดีกว่าไหม สองพันเหรอ พันห้า เอ๊ะแต่เมื่อกี้เห็นเลือดเก้าร้อยอยู่ไหนนะ อืมนั่นหรือเปล่านั่นนี่นี่ สู้กับแมงป่อง ต้องช่วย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 แมงป่องเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ช่วยสเตโกสเตโกดู damage เท่าไหร่นะแปดสิบสี่เออ เฮ้ยย่าย่า ย่าย่าย่า นี่แน่ เฮ้ยนี่มันแมงป่องพิษหรือเปล่าเนี่ยอ๋อไม่ใช่แมงป่องธรรมดาเออ นี่ด้วยเลียก่อนเลียก่อน อืมมามาสู้กันอุ้ยอุ้ย อะไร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  เฮ้ยอินซีมายุ่งอะไรฮะอินซี โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหมากันเต็มเลย <laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ย อือหืออัพเลือดแป๊บอัพเลือดแป๊บ อืมฮิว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  เดี๋ยวเราต้องอันนี้ดิวิต้าฮิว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  โอเค มา ไหนแจมเหรอฮะแจมเหรอแจมไหมฮะ แจมทำไมแจมทำไมนี่แน่นี่แน่ฟอสซะอืม ล้มไปซะฟอสฟอสแล้วก็จูจูอ๋อไม่ใช่อืมอืม เออแฮะมันน่าจะมีไอ้แบบว่า ตัวที่แบบเป็นเป็นธาตุสายฟ้ามีไหมธาตุสายฟ้าแบบว่าเอา combo กับ ธาตุน้ำแข็งใช่ไหม ธาตุน้ำแข็งช่วยกันฟอสฟอสเตะน้ำแข็งปุ๊บแล้วก็จูปิเตอร์ <laughs> ว่าไปนั่นจูปิเตอร์คือ skill ที่แบบว่าเป็น skill เลยนะสายฟ้ากลมๆรุนแรงมากถ้า combo กับ skill ฟอส <laughs> งงอะดิงงอะดิ งงอะดิพูดถึงอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมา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 เดี๋ยวนึงตั้งหลักเมื่อกี้ตั้งหลักเฉยๆฮึบนี่นี่แน่นี่แน่เลือดเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ สามพัน สามพันเหรอเอาดิเอาดิ มา อย่านะอย่ามีใครมาแจมแล้วกันสู้ได้แล้วกัน เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้ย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  เฮ้ยเราก็จะครึ่งหลอดแล้วเหมือนกันเนี่ย สองพันสองพันอุ้ยเลือดมันรีเร็วไง เลือดมันรีเร็วไง พันเจ็ดพันเจ็ดพันเจ็ดอุ้ยแล้วครึ่งครึ่งต่อครึ่งครับครึ่งต่อครึ่ง ต่อครึ่ง เฮ้ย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  เฮ้ยเอาไงดีวะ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  เอาไงดีเอาดี แลกเปล่าแลกเปล่า แลกไหมแลกไหม ได้ไหมได้ไหมเอ้ยอีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียวเออ เกือบไปดูดิเลือดเท่าไหร่เมื่อกี้ น่าจะเหลือแปดร้อยอ่ะ เมื่อกี้อ่ะโหย โคตรลุ้นอ่ะ <laughs> เกือบไปเกือบไปเกือบไป เกือบงานเข่าแล้วผมอ่ะ อืมอุ้ยแต่เลือดมันรีเร็วจังเลยอ่ะ เออแฮะดีจัง โอเคงั้นอัพเลือดไว้สักสักหมื่นแล้วกันเนาะ จะได้โหดกว่านี้ อืมตอนแรกคิดว่าจะเอากลับยังไงนะเพราะว่าต้องเอากบกลับไปด้วยเอากลับยังไงเนี่ยไม่ไม่ใช่ประเด็นหลักเท่าไหร่ประเด็นหลักคือจะขี่ยังไง <laughs> ผมว่าเคนโตเนี่ยมันขี่ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าสังเกตกับข้างหลังเนี่ยเป็นหนามแหลมเลย เออ มันจะขี่ได้อย่างไร อันตรายนะขึ้นขึ้นไปขี่เนี่ย ถึงกับพรุนเลยทีเดียวพรุนเลยทีเดียวอย่างนั้นแหละครับรู้สึกจะขี่ไม่ได้อยู่แล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวผมจะรอให้เคนโตฟื้นก่อนนะครับเพื่อเพื่อให้ดูว่า taming ได้นะ แต่จริงๆคิดว่าน่าจะ tame ได้อยู่แล้วแหละเพราะว่า narcotic เอามาเยอะอยู่แล้วก็ก็กินเรื่อยๆเลยนะน่าจะ tame ได้อยู่แล้วแหละทันทันก่อนฟื้นพอดีหรือระหว่างรอเอา <laughs> มาขอเล่นอีกหน่อยแล้วกันแหม่ไหนก็จับได้ทีแล้วอ่าไหนๆก็ จับได้แล้ว มาเล่นกันมาเล่นกันวิ สามพันเจ็ดอ่ะ เดี๋ยวหันก่อนนะครับ หันหนีก่อนเลยอันนี้อ่ะ ห้าพันโอ้กวางห้าพัน นี่หนึ่งพัน ยังไงดีวะเนี่ยจะโดนลุมไหมเนี่ยเออ เออเออ วิ สู้ได้สู้ได้สู้ได้อยู่ เออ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 ถือว่าเป็นการเก็บเวลในตัวอืม โอเค สู้ได้สู้ได้ ถ้าไม่โดนลุมใช่ไหม มาอัพ damage สักหน่อย อืมตัวไหนอีกตัวไหนอีกโอ้ยกวางตัวนั้นเจ็ดร้อยแปดสิบสู้ได้สู้ได้ ข้างบนนี้มามีแขนก็ไม่เอาอ่ะ อืมอืมอืม จะไปไหน ไหนไปไหนรอด้วย จ้าจ้า จ้าทีเดียวเท่านั้นอืม ตัวนี้ drop pelt ใช่ไหมไหนเมื่อกี้เห็นม้ามีแขนแวบๆตรงนี้นี่ไง สองพันแปดเหรอ มันตบแรงอะม้ามีแขนนะ <laughs> เฮ้ย อย่าดีกว่านะ เฮ้ย saber-tooth ว่ะ สี่ร้อย คิดเหรอคิดเหรอ อ่าฮะอ้าว สังงั้นอะ แจมดีไหมแจมดีไหมแจมอือแจมแจมแจม แจมอืออืออืออ้าวไม่สนใจแล้วอีก สนใจแล้วด้วย อุ้ย เฮ้ยสู้ได้สู้ได้ตบทีละสิบเองเออ โอเค โอ้ยโหดนะเนี่ย มัน กบน้ำแข็งวายวายวายข้างบนมีแบนแอสเดรกว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ ไม่ชอบยุ่งกับไอ้พวก <laughs> ตัวมังกรเท่าไหร่นะโหดมากไม่รู้มันเหมือนกับมังกรใน ในแมปทะเลทรายหรือเปล่าแบบว่าตีแค่ครั้งเดียวอ่ะก็เออ เหมือนช่างเจ็บปวดเหลือเกินคือคือมันตีแรงมากอ่ะเลยแบบ ไม่กล้าไปยุ่งกับมัน อันนี้น่าจะสู้ได้นะเออคือหมายถึงว่าต้องตีกี่สิบทีสิบเจ็ดทีใช่ไหมสิบแปดทีอืม อืม แล้วก็เราได้เปรียบด้วยตรงที่เราเป็นธาตุน้ำแข็งใช่ไหมสามารถฟอสทำให้สโลว์ได้ เนี่ยต่อให้พวกกวางนี่วิ่งเร็วแค่ไหนอืม น่าจะหนีไม่พ้นใช่ไหมอืม ปกติถ้าไม่มี skill น้ำแข็ง frost ใช่ไหมมันก็จะ ป่านนี้วิ่งหนีไปนู่นแล้วไปเป็นกิโลแล้ว เรียบร้อยโอเค ได้กี่เวลเนี่ย สิบสี่เวลโอ้ย ทำ damage สักห้าร้อยกว่านี้ไหม จะได้เวลเร็วตีแรงๆเวลเร็ว แล้วนอนแรกตัวนั้นนะ พันสองสู้ได้สู้ได้นี่เนี่ยนี่เนี่ย เฮ้ยจะอืม อืม อืม มาเอาเหรอเอาเหรอ วันนี้ตี knockback อย่างเดียวเลย อุ้ย เจอแล้วตัวที่ drop คีราตินเยอะๆคือพวกนอแรดนี้นี่เอง โอเค เพิ่งรู้เนี่ยไม่เคยจับเหมือนกันเลยแต่เล่นมาไม่เคยจับตัวนี้เลย เฮ้ยลืม <laughs> ลืมดูเลือดอ๋อเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยสู้ได้สู้ได้ อืมอืมอืม ได้เข่าอะไรมาด้วยเห็นหลายครั้งแล้วน่าจะไว้คราฟอะไรแปลกๆอีกหรือเปล่าเนี่ย น่าใช่นะโอเคตอนนี้เวลตัวนี้เจ้ากบเวลสามร้อยหกสิบสองแล้ว max level เลเวลสูงสุดของกบตัวนี้น่าอยู่ที่ ห้าถึงหกร้อยนะน่าจะน่าจะโหดอยู่โหดอยู่ นี่ก็เพิ่งได้ห้าสิบเอ็ดเอง เฮ้ย โอ้โห เมื่อกี้ครับอืม เปรี้ยวซ่าเกินไปหน่อยโอ้โห กะว่าจะเก็บสเตโกทั้งฝูงนี้ครับ <laughs> โดนอะไรรู้ไหม โดนพวกนี้ ปิดทางทางหนีทีไล่หมดเลยเมื่อกี้มันเข้าแบบรุมรุมรุมปุ๊บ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 เฮ้ยผมครับเฮ้ย แย่ละแย่ละออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้กิบไก่แล้ว แล้วผมก็เลย กะว่าจะลอดพุงไปเลยอย่างนี้ปั๊บมันก็หยุดตีพอดีโอ้ย โล่งใจมาก <laughs> โอ้ยเกือบไปแล้วเชียวโอ้ยไปไปดีกว่าไปตรงนี้ดีกว่า โอ้แล้วหมอกลงมากนะครับเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าเจอฝูงสเตโกบาเมสิบแบบนั้น อย่าคิดจะลิ บังอาจเปรียวซ่ากับพวกมันเออ เจอเดี่ยวๆไม่ดิเออเออเอออืมสู้ได้วันนี้สู้ได้ เอาดิ อืมอืมอย่าเออ โอ้น่าจะเวลสี่ร้อยกว่าๆพอดีเลยมั้งเนี่ยใช่ไหม ว้าโอเค สี่ร้อยสอง เดี๋ยวขอพักแป๊บ <laughs> โอ้โห เมื่อสักครู่ใหญ่ๆนี้ผมก็ได้ทำการฟาร์ม อ่า เก็บเวลให้กับตัวนี้ครับ ได้ประมาณ สี่ร้อย กว่าแล้ว เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวเหอะ ทูดอน นี่ อืม อืม นี่มัน มันโถ เร็วอ่ะ เร็วเหรอ มา เดี๋ยวขอพักแป๊บ <laughs> โอ้โห ฟาร์มมาซะยาวเลย ดูมืดอีกแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ย ตรงนี้มี airdrop เจ็ดสิบห้าจุดสี่ เจ็ดสิบห้าจุดหก อืม แป๊บนึงนะ ไปดู airdrop แป๊บ ไหนดูซิว่า เฮ้ย ตรงนี้มันมี นั่นไง ตัวอะไรวะเนี่ย เนี่ยครับผมเห็นมันเป็นออร่าเนี่ย แป๊บนึงนะ ขอเก็บนี่ก่อน แป๊บนึง อุ้ย โอ้โห ของม่วง ของม่วง แจม แจมเลย ดูดิ เมื่อกี้เนี่ยครับเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวก่อน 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 เป็นอินทรีธาตุอะไรไม่รู้นะครับ ไม่เห็น มันมืดมาก อินทรีธาตุอะไรไม่รู้ <laughs> โอ้โห ตัวนี้ นี่มันนานมากแล้วนะครับ ที่ผมไม่ได้จับตัวไหนที่แบบใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงแบบเนี้ย มันนานมากๆแล้วอ่ะ อื้อหือ จริงๆแล้วเนี่ยควรจะเตรียมอะไรมานะ แครอทหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ หรือจะเป็นข้าวโพด <laughs> ไม่น่าจะใช่เมโจเบอรี่ธรรมดาแบบนี้ เทมยากมาก ไม่ได้ใช้เวลา เออ จะบอกว่า ไม่ได้ใช้เวลา tame นานมากๆแบบนี้ มานานมากแล้ว <laughs> เจอแต่แบบ tame ยาก แต่ไม่ได้ tame นานขนาดนี้ <laughs> โหดมากไหมดูสิ เวลสามร้อยหกสิบแปด อื้อหือ โอ้โห โอ้โห ดูนี่ ดูนี่ ฟูดสามหมื่น โอ้โห ผมว่าผมเจอไอ้อะไรนะ หมูแคะจอมพลัง ฟูดแปดพันก็เยอะแล้วนะ เจอตัวนี้เยอะกว่าอีก สามหมื่นเลยอ่ะ จะกินอะไรเยอะแยะขนาดนั้น หืม เคนโตรผู้หิวโหย เลือดก็เยอะมากอ่ะ เจ็ดพันแล้วเนี่ย อืม โหดอยู่เนี่ย โอ้ย อัพเลือดให้ก่อนสักหมื่นแล้วกัน โอเค ไป มาสู้ มาดูซิว่า เท่าไหร่นะ นะ เคนโตเวล สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ตัวนี้ สู้กับ แองกิโลเวล สี่สิบ <laughs> เลือดพันห้า มา จะแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับ มาทดสอบสมรรถภาพกันหน่อยสิ มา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  มา เออ เปิดได้ก่อนเลย จัดการ เอา สู้ดิ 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 มืออะไรตัวนี้ อื้อหือ ก้อนเลย เอาดิ กำ เอา ไม่สนใจเลย เออ นั่นแหละ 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 โอ้ย โอ้โห จระเข้ฟาดหาง จระเข้ฟาดหาง อืม จะไปไหน จะไปไหน อืม เขาให้ ฟาดหน้าเขาให้ ไม่ ไม่เกี่ยว เกี่ยวไม่ได้ใช่ไหม อุ๊ย มันใช้ท่าเดียวกันเลยอ่ะ อุ้ย มี skill เหมือนกันครับ แต่ว่า damage สู้ไม่ได้ เออ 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 แงก นั่นแหละครับผม โอ้โห ได้มาสิบกว่าเวลเลยทีเดียว นี่ damage ดีกว่าไหม โหดดีเว้ย ไหนสักตัวดิ อันนี้ แป๊บนึง ฟาร์มแป๊บ อืม โอ้ แองกิโลก็มีคีราตินเหรอเนี่ย มา มามามา หวายดูโดนดูโดน ดูโดน เอ้ย อืมเอาดิเอาดิโอ้ยโอ้ยหลับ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 อืมอืมช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เออ เออ โอ้โหยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว นั่นแหละโอ้สองร้อย อุ้ยนี่ไงนี่ไงคีบแบบนี้คีบแบบนี้โหดมากตับ ตำ อีกทีอีกทีอีกทีอุ้ยเลือดกระฉูดด้วยแบบโดนเอฟเฟกต์ bleeding โอ้ย โอ้โหโดนเวลสองร้อยนี่มันโหดจัง นี่ครับไอ้ skill เมื่อกี้ที่ผมว่าไอ้ ไอ้ท่าเมื่อกี้ที่ผมว่าเคยโดนเหมือนกัน <laughs> ตอนนั้นจะไปฟาร์มอะไรที่บึงอยู่ อ๋อนึกก่อนแล้วตอนนั้นพยายามจะไปแบบว่าสำรวจ map แล้วก็หา silica pearl ไง ก็เดินเดินด้อมๆมองๆอยู่ อยู่ดีนะครับตอนแรกผมนึกว่าตัวนี้มันเป็นมิตรไงอยู่ดีก็โดนเคนโตนะครับเอาหางมาเกี่ยวฟับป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 ับมันเกี่ยวไม่ปล่อยด้วยไงประเด็นอ่าแล้วก็โดนแบบเอฟเฟกต์แบบเมื่อกี้เลย bleeding ก็คือการแบบว่าเลือดออก นั่นเองเลือดออกไม่พออีกโดนฟาดกระทืบกระทืบกระทืบปังปังตั้มตั้มตั้ม เรียบร้อยหงายเงือบไปเลยครับผมนั่นแหละครับคือเหตุการณ์ที่เจอเคนโตครั้งแรก <laughs> ก็โดนมันเสียบงาบเข้าให้แล้วอุ้ยโหดจริงๆนายนี่ปากนี่คล้ายๆตัวอินซีเลยปะเนี่ยเออใช่ใช่ส่วนที่เหลือก็เหมือนสเตสเตโกที่ มีเขาแล้วก็หนามที่ยาวกว่ายาวเฟ้ยแล้วก็ ดุร้ายกว่าด้วย ดุร้ายกว่ามากเลย เออสเตโกอย่างสเตโกถ้าเราไม่ทำร้ายมันก่อนมันก็จะไม่ทำร้ายเราไง อ่านั่นแหละเย่เย่เย่ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะตอนแรกกะว่าจะมาจับแค่กบน้ำแข็งเย็นเยือกนะครับ <laughs> แหมจับหนึ่งได้ถึงสามเลยทีเดียวเชียวตอนแรกเกือบจะได้สี่ตัวใช่ไหมสำหรับกวางรูดอฟเมื่อกี้นะครับโอ้โห งงมากมาจากไหนก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็บินมานี่กับพี่กับกับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> นั่นมันม้านั่นแหละครับอยู่ดีก็บินมาตรงนี้ใช่ไหมเอองงมากเพิ่งแบบ คือผมไม่รู้ไงว่ามันต้องต้องจับยังไงไงเพิ่งเพิ่งเคยเจอนี่แหละกวางรูดอฟไม่รู้ว่ามันมีด้วยนะอยู่ดีก็โผล่มาจากไหนไม่รู้นะครับ from nowhere อ่ะนั่นแหละครับผมก็สำหรับภารกิจในการจับ กบน้ำแข็งเย็นเยือกตัวนี้นะครับก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับพร้อมกับได้มากับเคนโตไดโนเสาร์ตัวใหม่นะครับที่เพิ่งอัปเดตไปเมื่อ ต้นเดือนอ่า แต่ก็เพิ่งได้จับกันอ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็นกอินทรีนกอินทรีคริสตัลตัวนี้นะครับนกอินทรีน้ำแข็งเช่นกันนะครับโอ้วันนี้ได้แต่เออเว้ยวันนี้ได้แต่นี่เลย ไดโนเสาร์น้ำแข็งนั่นเลยเนี่ย มาแจมแจมแจมเด็ดอีก โอเคครับยังไงก็เดี๋ยวไว้สำหรับ part นี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวไว้ part หน้ามาดูกันว่ามาจับตัวอะไรมาทำอะไรกันต่อเดี๋ยวไว้มาติดตามกันแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกด subscribe like and share กันด้วยนะครับผมก็กดติดตามตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ด้วยนะครับผมนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์กันให้เยอะๆนะครับผมนะครับผมช่วยกันแชร์เยอะๆขอบคุณมากๆเลยขอบคุณจริงๆครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ ขอให้เป็นวันที่ดีครับ See you again later until next video.
เย้
Singing the song, I see I was wrong. To chain you down, I was the clown. I'm singing the song, I see I was wrong. To chain